รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Hack Inbox ครับ
Hack Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ พบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ถึง สี่ทุ่มตรงครับ พบกับผมก๊อฟไอทีแมนครับ
และผมบกโป้โชว์เคสนะครับ เช่นเคยนะครับ เราทั้งสองคนมานำข้อมูลความรู้ไอทีมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับ
แน่นอนครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดถูกไหมครับบก
ครับต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะครับ วันที่ห้าก็คือวันฉัตรมงคลนะครับ ก็หลายๆท่านได้หยุดยาวนะครับแต่เราสองคนล่ะ
ได้ครับ ไม่หยุดครับเพราะข่าวสารไอทีนั้นไม่เคยหยุดนิ่งเลย
ไม่หยุดครับ ถูกต้องมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ
นะครับ ต้องเรียกว่าต้องอัปเดตตลอดเวลาไม่งั้นจะตกเทรนด์เพื่อไม่ให้การตกเทรนด์แน่นอนเราไปพบกับช่วงแรกของเราเลยครับ
ใช่แล้ว ครับผม ครับ
กับช่วง Box News
Box News
ครับ Box News ครับ เป็นช่วงที่เราจะอัปเดตข่าวสารไอทีดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับบกครับวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทางนอร์เวย์นะครับ
น้องนอร์เวย์
นอร์เวย์
เอ้ยเหมือนเราจะไปทำไมอ่ะคุณ
เหมือนกันเขาบอกว่านางนอร์เวย์เนี่ยจะยุติการให้บริการคลื่นวิทยุแบบ เอฟ เอ็ม ที่เป็นแบบอนาล็อก
อ้าวเขาไม่เปิดฟังวิทยุแล้วเหรอครับต่อไป
เปิดครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบการให้สัญญาณแบบดิจิตอล เพราะว่าโลกดิจิตอลมันกว้างไกล
อ๋อ อะไรอะไรก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้โหและต้องบอกว่าการให้สัญญาณแบบอนาล็อกเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายสูงกว่าดิจิตอลแปดเท่าด้วย
ฮะ
จริงๆ
จริงเหรอฮะเป็นไปได้ไงอ่ะบก
ครับผม เป็นไปได้ก็ต้องมาดูข่าวนี้ เพราะว่าวันนี้นะครับรัฐมนตรีของทางนอร์เวย์รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและเป็นคนแรกเลยที่สั่งให้มีการยุติเรื่องของการ
หยุดอ่า
ให้บริการทางด้าน เอฟ เอ็ม ที่เป็นแบบอนาล็อก
จริงเหรอฮะ
จริงครับ เพราะว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ สามารถเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบดิจิตอลในการถ่ายทอดเนี่ยจะช่วยให้ประหยัดในการส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินนะครับ
อือหือ
ให้กับนอร์เวย์ปีละ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้แม่เจ้า
ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ เยอะไหม
ยี่สิบห้าล้านเหรียญเลยเหรอครับ
ใช่ใช่นะครับเขาจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยกยุคดิจิตอลกันแล้ว
โอ้โห อือหือแล้วมันดีกว่ายังไง
โอ้โห
นอกจากเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายคมชัดขึ้นไหม
แน่นอน
นะฮะ
เสียงนี่คลิป
กิ๊กกิ๊ก
ฟังแบบเป็นดิจิตอลเลย
อืม บ้านเราควรจะนำมาประยุกต์นะ
ครับแต่ว่าตอนนี้
แล้วมันจะเกิดเร็วเร็วนี้ไหม
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องรอไปนิดนึงเพราะว่าทางนอร์เวย์มีแผนการในการเปลี่ยนถ่ายพวกระบบการส่งสัญญาณประมาณปี สองพันสิบเจ็ด
โอ้โห
นี่เป็นข่าวไอดีที่นำมาฝากกันของก๊อฟล่ะ
ครับ ของผมนะครับต้องถามบก
ครับ ฮะ
และก็ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ชอบทานกาแฟร้อนไหมหรือชอบทานน้ำอุ่นๆไหม
ก็จริงๆก็ชอบทานกาแฟนะครับสำหรับผมก็ชอบทานกาแฟนะครับก็กินบ่อยแต่ว่าต้องแนะนำเยาวชนทุกท่านนะครับการทานกาแฟก็เอาแต่พอสมควรทำไมเหรอกาแฟ
อืม เขา เขาบอกว่าตอนนี้คนที่ชอบทานกาแฟร้อนเนี่ยมีปัญหามากเลย
ครับ
ว่าสักพักวางไปแป๊บเดียว
เย็นแล้ว
เย็นแล้วเพราะอยู่ห้องแอร์ไง
อ๋อจริงๆจริง
อ่าอยู่ในสำนักงานออฟฟิศโอ้ทำไมมันเย็นเร็ว
ๆครับ
นะครับก็เสียอารมณ์
อืม
ก็เลยออก gadget ตัวใหม่ครับที่
เป็นกระติกน้ำร้อน
ถูกต้องครับพกพาไปเลย ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
มันเป็นแก้ว
แก้วเหรอ
แก้วทำความร้อน ซึ่งจะทำให้คุณมีความสุขกับการทานกาแฟมากขึ้น
อืม ไหนไหนภาพมีไหมเนี่ยอ๋ออันนี้นะ
อ่ะ มันชื่ออะไรครับ มันชื่อรุ่นว่า NANO Tech Wireless Heat Mug
มันชื่ออะไร โอ้โห
โอ้โห เป็นแก้วที่เขาบอกแก้วอัจฉริยะ
ครับผม
smart smart ทุกอย่างต้อง smart smart อ่ะ
smart smart smart
เป็นแก้วที่สามารถทำความร้อนได้ถึง หกสิบสาม องศาถึง หกสิบแปด องศาเซลเซียส
ด้วยตัวเขาเองเหรอโอ้โหแจ๋วเลย
ใช่ครับเพราะเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ
ครับ
ตัวแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยเป็น wireless charger ด้วย
เป็น wireless ด้วย
โอ้ก็คือแบบเวลา
วางไว้ตรงไหนก็ได้
วางไว้ไหนกับตัวแท่นชาร์จไง
อ๋อ
ชาร์จปุ๊บ แล้วก็สามารถทำความร้อนได้ถึง
ครับ
สี่สิบห้า นาที
อืมก็คืออยู่ยาวๆไปเลยนะ
อืม อ่ากดปุ๊บทำความร้อน
ปกติเรามาวางโต๊ะมันก็เย็นแล้วแป๊บเดียวอ่า
แป๊บเดียวใช่ไหม อันนี้พอครบ สามสิบ นาทีเนี่ยพิเศษตรงที่ว่ามันจะแจ้งเตือนว่า
ครับ แจ้งเตือนด้วยอ่าจะหมดเวลาแล้วอ๋อโอเค
ว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะ อ่าคุณอยากจะไปชาร์จไหม
ครับ
ถ้าคุณไม่ชาร์จก็ปล่อยพอแบตหมดเขาคิดว่าประมาณหนึ่งคือมีการทดสอบแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ
ก็ถึงจะคลายความร้อนแบบหมด
โอ้โหเหรอก็แสดงว่ายังอุ่นๆอยู่ยังยังยังกินได้อยู่อ๋อไม่ใช่ว่ามาเย็นๆไม่เอาแล้วนะ
ยังอุ่นๆยังทานได้อยู่ครับ เอาไหม แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นไอเดียที่กำลังเจ๋งๆใน
ครับ
Kickstarter
ครับผมน่าสนใจมาก
น่าสนใจมากนะครับก็ต้อง
ต้องเข้าไปดูที่ไหนนะฮะ Kickstarter
Kickstarter นะครับสนใจก็เข้าไปดูได้
โอเคครับ ครับก็เป็นการอัปเดตข่าวนะครับของเรานะครับทั้งสองท่านแต่ว่าข้อมูล
นะครับ ยังไม่หมดครับต้องไปพบกับช่วงต่อไปกับน้องแนนซี่ในช่วง
แน่นอน
Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแนนซี่ในช่วง Open App เปิดแอป โดนใจค่ะ วันนี้พี่แนนซี่นะคะมีแอปพลิเคชันดีๆ มาเอาใจน้องๆ หนูๆ ค่ะ ให้คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ เลยค่ะ โดยแอปตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Mickey's Magical Maths World ค่ะ แหมแค่ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเกี่ยวกับตัวเลขคณิตศาสตร์ทั้งนั้นเลยค่ะ เอ๊ะสองบวกสองได้เท่าไหร่นะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่แนนซี่เนี่ยจะพาน้องๆไปดูนะคะว่าในแอปนี้มีอะไรบ้างค่ะ เป็นแอปพลิเคชันจากทางดิสนีย์ที่ออกแบบมาเพื่อฝึกคณิตศาสตร์ ซึ่งจุดเด่นคือตัวดำเนินเรื่องคือมิกกี้และผองเพื่อนที่จะมาสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เล่น
Know we can make the best rockets the Space Oasis has ever seen. Are you ready? Let's
โดยความสามารถของแอปพลิเคชันคือ ฝึกการจดจำและระบุคุณสมบัติของรูปทรงต่างๆ การนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ ไปกับหุ่นยนต์ของมินนี่ ฝึกหลักการบวกและลบเบื้องต้น รวมทั้งการใช้เหตุและตรรกะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความสามารถของแอปพลิเคชันตัวนี้ แหมทำให้คณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายๆไปเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถดาวน์โหลดฟรีๆได้แล้วค่ะที่ App Store ค่ะ ช่วง Open App ได้หมดลงแล้วนะคะ แต่ข้อมูลดีๆยังไม่หมดค่ะ พักสักครู่ และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ At Inbox ค่ะ